ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีเช็คเลขที่โฉนด ว่ามันอยู่ตรงไหน ขั้นแรกก็คือไปที่ Google แล้วพิมพ์ตามที่เห็นนะครับ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ใส่เลขตามที่เว็บไซต์บอกนะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลย